ข้อมูลตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แม่ชีวันโทรมา
คุณแดง
ค่ะ
แม่ชอบ 59 นั่นแหละคุณแดง แม่ซื้อ 59 79 159 แล้วก็ 705 นี่แหละคุณแดง
705
75 705 มีแค่นี้ละค่ะคุณแดงที่แม่ซื้อไว้นะคะ
ไปเอาสมุด ไปสมุดเลขมานะ กับอันปากกาเขียว
มา 5 เนี่ย ไม่ติดเลยล่ะ
เดี๋ยวนะแม่ขอตัวเขียนสักหน่อย
ค่ะ ค่ะ
สมุดเลขอันวางอยู่เทิงๆ นั่นล่ะ กับปากกาเขียว เมื่อเช้าซื้อ 59 ไปกับ 05 ไป เผื่อมันจะเป็นของแม่
ฝันดีไหมคะ ฝันดีไหมคะคุณแดง
เพิ่งซื้อเมื่อเช้าค่ะ อันอยู่เทิงๆ บ่แม่น
อ๋อ
อันที่มีตัวเลขวางอยู่นั่นนะ มาโลด อันที่มีตัวเลขนั่นนะ เอามาเบิด เอามา
หลายอันหลายอย่าง เดี๋ยวหนูเอาปากกา
หลายอย่างจังเลยเดี๋ยว
อันใด
นี่นะ
บอก เอา มันจะไป
ที่มีตัวเลขนะ
เก็บบ่ใส่ อันนี้ไปเมียนไปเก็บ โอเค
ค่ะแม่ เพิ่มเติมเนาะ เดี๋ยวนะแม่นะ ถ้าพูดแล้วมันลืมไวๆ ต้องจด
คุณแดง แม่จะเล่าความฝันให้ฟัง
ค่ะ
แม่ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้น่ะ เต็มกำมือเลย กำมือเลยล่ะ
โอ้
เสร็จแล้วนะ แบงค์ละ 100 แบงค์ละ 500 เนี่ย เอาแบงค์ละ 1,000 แบงค์ละ 1,000 มีห้าใบใช่ไหมคะคุณแดง
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เลยบอกว่า บอกแม่ว่าให้แบ่งให้คนอื่นด้วยนะ แม่ก็เลยแบ่งให้คนละพันละพัน แม่ก็เลยเอาไว้ในกระเป๋าเนี่ย 1,000 นอกนั้นน่ะแบงค์ละ 100 เนี่ยเต็มกำมือนะคุณแดง แม่ว่า 5 ไม่หนีละ 515 51 นี่แหละคุณแดง 519 509 709 นี่อยู่พันนี้แหละคุณแดง แม่ว่า เออ
519
มันมา มันมาห้า มา ถ้าเลขมาตัวนี้ 5 กับ 9 นี่ไม่พลาดนะคุณแดง
มี 5 มี 1 มี 9 นะแม่นะ
ค่ะ ไอ้ 705 ก็ซื้อไว้กับ 75 นะคุณแดงนะ แม่มั่นใจค่ะ เลขวันนี้แม่มั่นใจตัวนี้ละ
705 75 เนาะ ก็ซื้อไว้บ้าง
คุณแดงไปวัดมาเหรอคะ
คะ
ไปวัดมาเหรอคะ
ค่ะ เพิ่งไปวัดมาค่ะแม่ สักพักแล้ว
ค่ะ ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะคุณแดง
ค่ะ ตัวไหนนะแม่ 519
ห้า แม่ซื้อ 159 195 นี่แหละคุณแดง เก้ามันอยู่กลางเนาะ
195
ทีนี้เราก็ซื้อกลับไปกลับมานั่นแหละคุณแดง แม่ก็บอกไม่ถูกเนาะ
ค่ะ
ทีแรกก็ 97 นะคุณแดง
97 อีกตัวเนาะ
ค่ะ แล้วก็ 91 กันไว้นะคะคุณแดง เพราะว่าเขาเคยออกครั้งหนึ่ง ก็เคยมาตัวนี้แหละ แต่ก็เคยออก 91 ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
มี 7 มี
91
705 มี 705 กับ 75
สองล่างนะคุณแดง
คะ
ไม่ซื้อ 92 ล่าง
92 ล่างใช่ไหมคะ
92 ไม่ซื้อล่างนะ เพราะไม่เคยออกบนที
อ๋อ ค่ะ
92 ไม่เคยออกข้างบนนะคะคุณแดง
ค่ะ
ไม่ซื้อ 92 97 ไว้ แล้วก็ซื้อ 75 ไว้
ข้างล่างนี่นะแม่
ค่ะ เนี่ยก็กันไว้ล่างไว้บนนี่แหละคุณแดง แต่ว่าซื้อล่างน้อยหน่อย
ค่ะ
แต่ 92 ไม่ก็ซื้อล่างก็เยอะหน่อยนะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สาธุขอแม่ ขอให้ออกนะคะ
ค่ะ
ขอให้ถูก
เลขล่างเนี่ยมันมาสองนะคุณแดงแม่ว่า
สองใช่ไหมแม่
เพราะนี่มันมาสองไหม เลขล่างมันมา 11 มันก็เป็นสองเนาะคุณแดง ค่ะ แม่ก็ซื้อกันไว้เฉย
อ๋อ
91 2 นะคุณแดงนะ
29
จะพูดไปก็หลายตัว มันจะว่าแม่พูดหลายตัว
จ้ะ
ถ้าพูดไป
ทั้งหมดก็มี 5 มี 1 มี 9 มี 7 มี 0
ค่ะ ค่ะ
โอเค
มีแค่นี้เลขอะคุณแดง ไม่หนีจากนี้หรอก
เนาะ มันก็
ค่ะ ไม่หนีจาก
ที่แม่พูดมาก็จะมี 5 มี 9 มี 1
มี 0
มี 7 มี 0 ค่ะ ห้าตัว
มีแค่นี้แหละ สี่ตัวนี่แหละ
สองก็ 29 ข้างล่างเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ ค่ะ
สาธุนะคะ
ค่ะ คุณแดง สาธุ
ขอให้มีโชคนะคะ
สาธุค่ะ กราบสวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะ สวัสดีลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยว จ้แดงขึ้นให้ เขียนแล้วก่อน เตรียมแคปหน้าจอหรือผู้ใดฟัง เขียนให้ก่อนค่ะ สดๆ กันเลยเนาะ <coughs> สนใจครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ เดี๋ยวเบิ่งตัวเลขกันเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชม ตัวเลขแม่ชีวันเนาะ ก็ได้แก่ 59170 นี่ต้องติด เอาคือบ่มี 6 ล่ะ ว่าสิซื้อ 16 เนาะ 6 บ่มี 9519 705 75 195 9 อยู่ตรงกลาง เพิ่นว่า สิเป็น 95 97 บ่ 97 คือบ่มักแท้เนาะ คนซื้อ 17 หลายเด้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ 59 51 57 50 ถ้าติด 5 ก็ท่านผู้ชมซื้อง่ายเอา 59 51 57 50 แล้วก็ 91 97 90 17 10 70 เอาเข้าข่ายบัดนี้ ซื้อไปจั่งซั้นเนาะ เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ เดี๋ยว Jew แดงสิย้ำให้เบิ่งอีกว่ามีเหี่ยวจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวสิให้เบิ่งต่างๆ เด้อค่ะ เหมือนสรุปหวยเลย เริ่มต้นที่มาเลยเนาะ เอาเซียนหนองคายก็วิ่ง 1 นั่น ตรงมา 1 เลขนั่นนะ 16 ยังบ่ซื้อ ซื้ออยู่ 95 บ่มี ค่ะท่านผู้ชม ฝากซื้อเซรั่มนวัตกรรมใหม่นาโน สวยใส เอิ้นว่าเซรั่มหน้ากระจกเนาะ หน้าใสเหมือนกระจกเลย Jew แดงก็ทดลองใช้ 2-3 มื้อแล้วบัดนี้ อยู่บ้านนี่ค่ะ ให้น้องนุ่งใช้เนาะ ให้เขาบังคับเขาซื้อใช้ที่ของดี เขาใช้ เอ้า เจ๊คือดีแท้ว่าซั่นเด้ แม่ค้าลอตเตอรี่ อุ๊ย ดีนี่ หนูก็ใช้หน้าตึงๆ แหมเจ๊ว่าซั่นเด้ หน้าตึงว่าซั่น ใช้กลางวันบ่ล่ะบ่ใช้ ใช้แต่กลางคืนประหยัดใช้ โอ้ย ใช้ใหม่ๆ ใช้แต่กลางเว็นนำ กลางคืนนำ แล้วก็ทาแป้งทับ นี่ค่ะ ใช้กลางเว็นกลางคืนโลด มันแพงหนูบ่กล้าใช้ว่าซั่นเด้ โอ้ย ใช้โลดขวดแรกนะ ขวดที่สองเฮาใช้แต่กลางคืน ให้เห็นผลเร็ว ทากลางคืน ทากลางวันเลยเนาะ ประหยัดใช้ จั่งใดใช้เลยค่ะ กลางเว็นกลางคืนจะได้เห็นผลเร็ว ตัวนี้นะให้น้องอีกคนนึงไปใช้เนาะ หน้าเพิ่น มื้อนี้ไปวัด ไปพ้อ อ้าว หน้าเพิ่นเหี่ยวเนาะ หน้าเพิ่นเหี่ยว เพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เพิ่นก็กินเบียร์หนักพร้อมเด้นะ ไปเห็นมื้อนี้เป็นคนละคนเลย หน้าเรียว ให้เพิ่นไปใช้ชุดหนึ่ง หน้าเรียวสวย ริ้วรอยนั่นก็ตื้นขึ้นค่ะท่านผู้ชม อีหลีเด้ บ่ได้ไปถ่ายมื้อเช้าไปวัด บ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งหน้าเพิ่นนั่นนะ นี่ อายุเขา 40 จะ 50 แล้วเด้ แต่ยังผู้งามหน้าเรียวอยู่ แต่ก่อนเนี่ยหน้าดำเนาะ หน้าดำแล้วก็เหี่ยวเด้ เพิ่นบุกงานแดดหนัก แล้วก็เพิ่นก็กินเบียร์แหน่ บัดเดี๋ยวนี้ ไว้ดำนาใหม่ๆ หน้าขาวเปิ้นเวินกว่าหมู่อยู่วัดนั่นนะนี่ ให้เพิ่นใช้นะเนาะ บังคับเพิ่นเอาไปใช้ บังคับขายให้เพิ่น บ่ได้ให้อยากขายครีมเด้ เฮาได้ขายอยู่แล้ว ทาง FC เฮาเลยว่าจั่งซี้ อยากให้โตผู้งามว่าซั่นเด้ ก็เลยขายให้เพิ่น เอาไปขายให้เพิ่นติดหนี้ไว้ แต่ว่าเงินเพิ่นก็หลายอยู่ดอกว่า แต่ว่าเพิ่นบ่มีเด้พี่ว่าซั่นเด้ เอาไปใช้โลดนั่นดอก อยากให้โตผู้งาม บ่แม่นอยากขายครีมเด้ ขายครีมน่ะได้ขายอยู่แล้ว ทางอันยูทูบพี่น่ะ แต่ว่าโตอยากให้โตผู้งาม ไปพ้ออยู่วัดมื้อนี้ ป๊าย ผู้งาม หน้า โอ้ย เป็นเอื้อยเขาหน้าก็ยังบ่แก่เท่าน้องเนาะ โอ้ย หน้าก็ยัง แม่น หน้าบ่แก่เท่าน้อง เดี๋ยวน้องหน้าดำ ก็เลยว่าคือบ่ให้น้องใช้ มันแพงว่าซั่นเด้ ว้าย แพง ของถูกๆ เฮ็ดให้หน้าเหล่หน้าดำเนาะค่ะ อันนี้ใช้ได้เป็น 2 เดือน เพิ่นยังบ่เบิดแหม จนดำนาแล้วยังบ่เบิดค่ะ เอาทักเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ แล้วก็แค่แม็กแก้ปวดกระดูก ปวดเกา ลดบวมของเกาเนาะ แล้วก็ยาบำรุงสายตาค่ะท่านผู้ชม มื้อเช้าเจ๊แดงก็กินอยู่ รู้สึกเจ็บๆ เคืองๆ ตาเลย เลยกินลองเบิ่งนะคะ ก็กินลองไปลองมาก็สิเบิดขวดแล้วล่ะ นะ เอา ทักมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ เอา ว่าสิให้เบิ่งเลขไอ้เซียนหนองคาย อันนี้คุณเอกชัยเพิ่นก็ให้ที่ 678 จับคู่ 2 กับ 5 เนาะ ก็เด่น 7 นะ ข้างล่างก็ยังเด่น 7 อีกอยู่นะ 57 58 67 8 แม่ชีวันนี่เด้ แต่ว่าเพิ่นมาเพิ่มเติมเมื่อกี้เนาะ ก็ยังเห็นอยู่แต่ตัวเก่า ก็ยังอยู่ตัวเก่า แต่ว่าข้างล่างเพิ่นเอา 92 นั่นเองเนาะ ข้างล่างเพิ่นมา 92 เพิ่นก็มื้อนี้ คุณกัลยาก็บ่เคยผิดพลาดเด้ค่ะ สองตัวนี้บ่ติดตัวหนึ่งกับตัวหนึ่ง หรือติดทั้งสอง บางงวดเพิ่นติดทั้งสองล่าง 4 กับ 5 ค่ะ ก็มี 14 15 25 24 คุณกัลยา ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย เอาไปเลยนี่ 715 นี่ตรงเป๊ะเลยค่ะ 51 เจ๊แดงสิบ่ให้มัก 51 71 ได้จั่งใด เอ้า เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่ มีคนให้เจ๊แดงมา 54 เด้ค่ะ มื้อนี้ สวยเด้อค่ะเนาะ หก นี่สวยหมดเลยค่ะ 251 ข้อมูลเลขล่าง 91 92 51 52 ก็บ่แน่เด้ล่ะ 91 92 51 52 นี่เนาะ นี่ เจ๊แดงซื้อตัวใด เอ้า มีตัว 05 นี่แหม ว้าย นึกว่ามันบ่มีแล้วมาย้ำอีกมื้อเช้านี่ ว้าย 04 03 04 05 06 07 เจ๊แดงเขียนผิด เจ๊แดงก็เลยมาเขียนเพิ่มอีก ซื้อเนาะ อันนี้ 580 คืออะไรก็บ่ฮู้ อาจสิเป็นหกประตูก็ได้ 50 05 80 08 เจ๊แดงก็ซื้อแล้ว เอ้า แสดงว่าเจ๊แดงมาซื้อเพิ่มอีกตัวนี้ 05 นี่นะ 14 15 17 บ่ได้ซื้อแต่ 36 37 นี่ละ แม่เล็ก หวยเด็ด 947 76 74 ตัวเด่นเพิ่น ข้างล่างก็ 93 กับ 32 เนาะค่ะ 32 ปู่วัดป่าเพิ่นบอกบ่ เมื่อเช้านี่ไปวัดป่า ปู่วัดป่า คุณยิ่งยงให้ 7 มาค่ะ 7 ตัวเดียวเด้อ 72 73 74 บ่แน่เด้ ซื้อแต่ 71 กันหลาย สิมาออก 72 ก็ว่าบ่ได้แหละ แต่ว่าก็ 16 17 มาได้ทั้งนี้นี่ 16 17 18 เนาะ น่าซื้ออยู่ สูตรตารางรวยของคุณเอกชัย 71 73 75 81 83 85 เนาะค่ะ พ่อเดชให้มา 0 พ่อเดชให้มา 0 05 07 09 เนาะค่ะ ข้างล่าง 15 51 ตัวเดียวค่ะ ปู่บุญมีให้ 39 49 30 40 ค่ะ ล็อกมีที่มานี่เด้ ล็อกมีที่มา หลัก 7 หลัก 1 14 16 17 18 19 เออ เฮาน่าสิซื้อสองหลักนี่ก็พอนะเนาะ อันนี้ก็บ่ต้องซื้อซะ ซื้อตั้งแต่ 73 74 76 มานี่ แล้วก็รูด 1 มานี่ 2 บ่ต้องเอา ก็คิดว่าบ่มาเนาะ เอ้า เจ๊แดงก็ เลขมีที่มาข้างล่างเด้อค่ะ นี่ข้างล่าง 91 มีติด 91 62 เดือนสกาว 61 เดือนสกาว สิได้ซื้อไว้อยู่เด้อนี่ เลขนี่ ซื้อไว้อีกอยู่ 61 จานดาวเหนือค่ะ บ่ออกรอบนี้บ่ได้เอาเด้อบัดนี้นะ วิ่ง 7 แต่ว่าเลขเพิ่นวิ่ง 7 รอง 1 ก็มี 571 415 51 7 พ่อพรบ้านดุนวิ่ง 0 กับ 5 ค่ะ เพิ่นก็ให้ 05 50 เอ้า ตรงกันอยู่ค่ะ 450 350 บ่แน่เด้เนาะ 50 งวดนี้เนาะ ซื้อ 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 โค้งสุดท้ายคุณเอกชัย 16 17 18 36 37 38 ค่ะ ข้างล่าง 65 75 85 กัน 25 อาจารย์มหาโชติ วิ่ง 8 บนวิ่งล่าง วิ่ง 8 ล่าง วิ่ง 8 บนเนาะค่ะเนาะ ก็มี 05 อยู่เด้ 05 07 อยู่ 18 08 อยู่ 95 ความเป็นไปได้ เดือนสกาวนี่ มื้อวานนี่ เดือนสกาว เพิ่นฝัน ฝันว่าเห็นปู่ คือจั่งปู่บอกนี่ล่ะ 50 62 มันแต่เลขเพิ่นได้นั่น เพิ่นได้ 50 33 61 51 71 72 ซื้อนำเพิ่นเบิดซุโตอยู่ดอก ยังขาดอยู่ 61 กับ 72 ยังบ่ทันซื้อ 62 เอา ท่านผู้ชมรวยๆ ถูกหวยไปนำกันนะคะ ถือว่าเป็นคลิปสรุปหวยก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ